คุณผู้ชมเสียว เสียวมากเสียวซาบซ่านเสียวเสียวเหลือเกิน เปิดคลังสารดีวันนี้คุณผู้ชมจะพาไปพบกับเทศกาลที่เสียวที่สุดในโลกก็ว่าได้คุณผู้ชม ซึ่งเทศกาลนี้เนี่ยต้องบอกว่าหาดูยากมากๆค่ะ แล้วก็จะต้องเอาชีวิตไปเป็นเดิมพัน เทศกาลนี้นะคะเป็นเทศกาลนะคะรวมพลสำหรับคนที่ชื่นชอบกีฬา highline นานาชาติเลยค่ะ เขาใช้ชื่อว่า The International Highline Meeting นั่นเองค่ะ ซึ่งจัดขึ้นนะคะในช่วงเดือนกันยายนในประเทศอิตาลีนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นเทศกาลที่ชิลแล้วก็หวาดเสียวที่สุดในโลกเท่าที่เคยได้ยินมาเลยนะคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นเทศกาลนะคะที่เป็นกีฬาทรงตัวบนเชือกข้ามภูเขาค่ะ โดยที่ผู้เข้าร่วมเนี่ยต่างจะต้องทำกิจกรรมต่างๆนะคะ บนเชือกที่แขวนอยู่เพียงเส้นเดียว ระหว่างภูเขา2ลูกด้วยกันคุณผู้ชม นึกภาพตามนะคะเป็นเชือกแบบว่าแขวนขึงไป แล้วก็มีเปลอยู่นะคะ ซึ่งเชือกเนี่ยจะถูกแขวนกับเทือกเขาเอลป์นั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะว่าระดับความสูงจากพื้นดินเนี่ยหลายร้อยฟุตเลยคุณผู้ชม ไม่เพียงแต่ว่ามานอนเล่นชิลๆเท่านั้นนะคุณผู้ชม เขายังมีกิจกรรมอีกต่างหากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนอน การเล่นดนตรี การอ่านหนังสือชิลๆบนเปลลอยฟ้า โดยจะมีเชือกอีกเส้นหนึ่งผูกติดอยู่กับภูเขาอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง จะบอกว่านอกจากกิจกรรมเหล่านี้แล้วนะคะ ยังไม่พอเท่านั้น ยังมีการทำอาหาร การทำเครื่องดื่มค่ะ หรือการเล่นโยคะด้วยกันก็มีอีกด้วยคุณผู้ชม ทีนี้จะพาไปรู้จักกับกีฬา highline กันค่ะคุณผู้ชม โดยกีฬา highline นะคะหรือว่าการทรงตัวบนเชือกระหว่างหุบเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะในกีฬาหมวด slackline ค่ะ ซึ่งเป็นกีฬาเดินทรงตัวบนเชือกประเภทไนลอนที่ถูกขึงตึงเอาไว้นะคะจากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง โดยอาจจะขึงระหว่างต้นไม้2ต้น เสา2เสาค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีความสูงเหนือพื้นดินมากนัก แต่เทศกาลอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสูงจนน่าใจหายจริงๆ ยังไงก็ขอให้ safety first เอาไว้ก่อน ระวังเรื่องความปลอดภัยกันด้วย ใครอยากไปก็เชิญได้ แต่จิมมี่ขออยู่ที่นี่ก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องสารคดีมีชีวิต